มาลักส้มอ๋อไม่ใช่ค่ะ วันนี้มาทำข่าวลงพื้นที่กันที่ สวนส้มนะคะ ไร่วังน้ำค้างของโกนกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันนะคะ ปีนี้ตรุษจีนเป็นยังไงบ้าง <laughs> มาถึงสวนส้มโชกุนไร่วังน้ำค้างเราก็ขอถ่ายภาพบรรยากาศที่สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าส้มเคียงจันทร์นะคะ จะมีแสงจันทร์โผล่ยามเช้าด้วย และนี่คือไร่วังน้ำค้างค่ะ และเราก็ได้มาลงพื้นที่สำรวจสวนส้มโชกุนไร่วังน้ำค้างนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านเจ้าพระ ตำบลปะเหลียน อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังค่ะ เป็นสวนส้มโชกุนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรังเลยนะคะ และได้ผ่านการรับรองระบบมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรค่ะ ว่าเป็นสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัยจากสารเคมี โดยสวนส้มแห่งนี้นะคะ เป็นของโกนกนะคะ หรือคุณอดิเรกคงวิทยาอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ได้นำเราเยี่ยมชมสวนส้มโชกุนกันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางคนงานในสวนส้มโชกุนนะคะ เร่งมือเก็บส้มโชกุนกัน เพื่อเตรียมส่งให้ทันลูกค้ารับเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ โดยจะเน้นเลือกผลที่เปลือกส้มมีสีเหลือง เพราะจะทำให้ส้มโชกุนนั้นมีความหอมหวานและอร่อยเมื่อส่งถึงมือลูกค้านะคะ และเมื่อหลังจากที่คนงานเก็บส้มโชกุนเสร็จแล้วนะคะ โกนก ก็จะนำส้มโชกุนมาล้างทำความสะอาดด้วยตัวเครื่องค่ะ เพื่อที่จะคัดขนาดของเกรดส้มโชกุนและแยกตามไซส์ค่ะ แล้วนำส้มโชกุนใส่ลงในตะกร้า เตรียมนำส้มโชกุนออกส่งขายและบรรจุหีบห่อผลผลิตสวยงามค่ะ โดยโกนกบอกกับเรานะคะว่าเนื้อที่ตรงนี้ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ค่ะ และปีนี้ผลผลิตจะน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะว่าเจอปรากฏการณ์ลานีญา ฝนตกเกือบทั้งปี ทำให้ส้มไม่ได้แสงแดดในการสังเคราะห์แสง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อผลิตดอกออกมาค่ะ แต่ช่วงจังหวะการกักน้ำ เพื่อให้ต้นส้มโชกุนได้ออกดอกไม่มีช่วงจังหวะเลยค่ะ เพราะฝนตกตลอดและอุณหภูมิก็สูงขึ้นด้วย ทำให้ผลผลิตออกน้อย จากปกติที่เคยได้ผลผลิตส้มในแต่ละปี ผลผลิตออกสู่ตลาดได้ปีละ สี่ถึงห้า รุ่นด้วยกันค่ะ และจะมีส้มขายตลอดทั้งปีเลยนะคะ โดยมีผลผลิตต่อรุ่นหลายหมื่นกิโลกรัม สามารถส่งขายทั้งในและต่างประเทศ คือประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ แต่ผลปรากฏว่าปีนี้ได้เพียงแค่ สองถึงสาม รุ่นเท่านั้น ผลผลิตรวมแล้วได้แค่ สามหมื่น กิโลกรัม คือเต็มที่แล้วค่ะ จึงไม่มีผลผลิตส่งขายต่างประเทศ ที่มีก็ไม่พอขายลูกค้าประจำค่ะ
ทั้งนี้จากการสำรวจตลาดพบว่าส้มออกสู่ตลาดน้อยเหมือนกันทั่วประเทศ คาดจากธรรมชาติที่แปรปรวนเช่นกัน และราคายังสูงขึ้นด้วย ซึ่งแม้การผลิตส้มในปัจจุบันต้นทุนจะสูงมาก ทั้งค่าปุ๋ยที่ยังแพง ค่าน้ำมัน และส้มในตลาดจะมีน้อย ความจำเป็นต้องการส้มช่วงเทศกาลตรุษจีนมีมากก็ตาม แต่ส้มโชกุนไร่วังน้ำค้างของเราไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ยังคงขายในราคาเดิมเท่ากับปีที่แล้ว เพราะเห็นใจลูกค้าสภาพเศรษฐกิจไม่ดี ขายแค่พอมีกำไรอยู่ได้เท่านั้น สำหรับราคาส้มโชกุนมีทั้งหมด หก ไซส์นะคะ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หากเป็นไซส์จัมโบ้เบอร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เบอร์ ศูนย์ ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เบอร์ หนึ่ง ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เบอร์ สอง ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เบอร์ สาม ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เบอร์ สี่ ราคากิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท เบอร์ ห้า ราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท และเบอร์ หก ราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท และทางสวนส้มโชกุนไร่วังน้ำค้าง ยังมีบริการจัดแพ็คใส่กล่องส่งให้ลูกค้า ที่นำไปไหว้เจ้าและมอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน เพราะคนไทยเชื้อสายจีน ถือว่าส้มเป็นพืชผลไม้ที่เป็นมงคล เมื่อนำไปมอบแล้วกลับออกมาก็จะได้อั่งเปาเต็มกระเป๋า ผู้ที่มามอบให้เอาความโชคดีความร่ำรวยไปให้ ส้มโชกุนเปรียบเสมือนตัวแทนความร่ำรวยและทองคำนั่นเองค่ะ
ปีนี้ผลผลิตก็ จะน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะว่า เจอประสบการณ์ลานีญา ซึ่ง คือลานีญานี่จะเป็นฝนตกเยอะ สรุปแล้วปีที่ผ่านมาฝนตกเกือบทั้งปี ทีนี้ส้ม ไม่ได้แสงแดดมาสังเคราะห์แสง ปกติแล้วส้มต้องการแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อ ผลิตดอกออกมา แต่ ช่วงจังหวะ การกักน้ำเพื่อให้ต้นส้มได้ออกดอก ไม่มีช่วงจังหวะเพราะว่าฝนตกตลอดทีนี้ผลผลิตก็เลยน้อย ถ้าอากาศปกติอากาศไม่สวิงก็ ปีหนึ่งประมาณสี่ถึงห้ารุ่น คือ ขายกันเกือบทั้งปีเลยว่างั้นครับ แต่ว่าส้มในตลาดตอนนี้ก็มีปริมาณน้อยเหมือนกันทั่วประเทศเลยครับ แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นด้วย แต่ของไร่วังน้ำค้างราคาจะ เท่ากับปีที่แล้วปกติจะไม่ขึ้นราคาครับช่วงหน้าเทศกาลตรุษจีน
Trangstory Thailand รายงาน